สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เซเว่น Day ค่ะ วันนี้เราจะพาไปแถวอู่ทองค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรี นั่นคือวัดเขาทำเทียมค่ะ เป็นวัดที่มีพระพุทธรูปแกะสลักภูผาใหญ่ที่สุด ตั้งอยู่บนผามังกรบิน เป็นพระพุทธรูปปางโปรดมารดา ขนาดหน้าตัก หกสิบห้า เมตร สูง หนึ่งร้อยแปด เมตร ที่มีชื่อว่าสมเด็จพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ หรือหลวงพ่ออู่ทองนั่นเองค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ เราจะมีที่กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นพระพุทธรูปเช่นกันค่ะ หลังจากที่เดินลงมานะคะ เราจะเจอกับวิวนี้เลยค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะมีผาหินมังกรบินนะคะ แล้วก็มีแอ่งน้ำให้เราได้ชิลกันบริเวณนี้ได้เลยค่ะ ตรงบริเวณที่ถ่ายรูปนั้นจะมีโต๊ะนั่งอยู่นะคะ ให้เราได้ชมวิวแอ่งน้ำค่ะ หลวงพ่ออู่ทองเป็นศิลปะอู่ทองหนึ่ง ซึ่งปุษยคีรีแปลว่าภูเขาและดอกไม้อยู่ในพื้นที่ราวหนึ่งร้อยไร่ค่ะ เราจะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศ ธรรมชาติ ทำให้นักแสวงบุญพากันมาทำบุญท่องเที่ยวกันบริเวณนี้อย่างไม่ขาดสายค่ะ อันนี้เราก็แวะชมวิวชมอ่างน้ำนะคะ บริเวณนี้แล้วแต่เดิมเป็นเขตสัมปทานระเบิดภูเขาทำโรงโม่หินนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ค่ะ ด้านหลังของหลวงพ่ออู่ทองจะเป็นอุโมงค์หินนะคะ ด้านในประดิษฐานพระพุทธรูปทรงเครื่อง และพระพุทธรูปปางต่างๆค่ะ ถ้ำจะลึกประมาณ ยี่สิบ เมตรค่ะ ซึ่งเราสามารถลอดถ้ำหินนี้ไปอีกด้านหนึ่ง เราจะพบกับทัศนียภาพของผาหิน และสวนสาธารณะที่ทางวัดได้จัดขึ้นให้พวกเราได้พักผ่อนหย่อนใจกันค่ะ เราก็ค่อยๆเดินลงมากันนะคะ วันนี้อาจจะร้อนนิดนึงค่ะ แต่ทางวัดมีบริการร่มให้นะคะ เราสามารถยืมได้ค่ะ แน่นอนว่าไม่ได้ร้อนอย่างเดียวนะคะ มีลมประทะหน้าด้วยนะคะ ดูได้จากดิฉันเองค่ะ <laughs> ก็ยังไงนะคะ แวะมาเที่ยวกันได้นะคะ วัดเขาทำเทียมค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ